ผลงานเพื่อเข้ารับคัดเลือกเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 ประเภทเด็กหรือเยาวชน ประวัติส่วนตัว นายคมศักดิ์ พัฒนวงษ์ชัย เกิดวันที่ 11 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2542 อายุ 23 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครพนม ผลงานที่โดดเด่นด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ปีพุทธศักราช 2561 ร่วมงานวันบูรพาจารย์รำลึก และยกย่องเชิดชูเกียรติ ศิลปินหมอลำภาคอีสาน จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรม ปีพุทธศักราช 2562 โครงการรณรงค์สืบสานเทศกาลวิถีไทย เนื่องในวันออกพรรษา 2562 ณ ทำเนียบรัฐบาล โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช 2563 การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ คลิปวิดีโอ โครงการทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ ความเข้าใจในการป้องกัน เฝ้าระวังและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้พลังบวร จังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช 2564 รางวัลบุคคลอันทรงเกียรติ ภายใต้โครงการทูตความดีศรีสยาม 2564 โดยชมรมสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 โครงการจัดทำสื่อเพื่อแนะนำจังหวัดนครพนม ภายใต้ชื่อ ปูมเมืองนครพนม และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง ประจำปีงบประมาณ 2564 ถึง 2565 ผลงานกลอนเต้ยนครพนม เชิญเที่ยวนครพนม ไปเที่ยวนครพนม ถวายบังคมมีพระธาตุสถาน ขอน้อมนมัสการ ขอน้อมนมัสการแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อุรังคการของเฮาขอน้อมเกตเกล้า ชุลีกร 10 นิ้วข้าขอกราบก่อน10 นิ้วข้าขอกราบก่อนพระชินวรเก่าแก่ปฐม ไปไหว้พระธาตุพนม ไปไหว้พระธาตุพนมของพระบรมสถาทาน ขอน้อมนมัสการแห่งองค์สมภาร พระสัม มา ขอบูชาเหนือเก่า อุรังการตั้งแต่เก่าดูกหัวอกของพระพุทธเจ้า ถ้าเจ้าเอ้ยถ้าเจ้าถ้าเจ้าเฮาไปไหว้อย่าได้ไล่เฮาชาวไทยก็อย่าลืมไปเที่ยวชาวไทยก็อย่าลืมไปเที่ยวไหลอีสานสีเขียวเป็นสีท่องเที่ยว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 คนอีสานบ่มีใจคดเลี้ยวเหนียวมั่นแน่นต่อกัน จังว่าสินค้านั้น ทุกอย่างก็มีถมนครพนมเขาลือซากันละทั้งไทยสาวเรณูกับผู้งามเหลือหาย เหลือหายเหลือหายเหลือหายได้ลาบได้ลายทั้งไทยกาลาม กะลามกะลาม พระรามท่าอุเทนตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำ ฝั่งน้ำ โอ้ย ฝั่งน้ำ ฝั่งน้ำ ตรงข้ามแม่นฝั่งลาว ให้ฟ้าวไปเที่ยวกะแน่เด้อคุณพี่ ไปเที่ยวกะแน่เด้อคุณพี่ นครพนมเฮามีของดีตอน ละเด้อ